คะน้าแปลงนี้หญ้าเยอะๆ เดี๋ยวต้องจัดการถอนหญ้าให้เขานะคะ ตอนนี้กำลังงามค่ะ ก็มีที่ตายไปมั่งก็มีค่ะ เพราะว่าตอนที่เอาลงก็ต้นเล็กๆ ต้นกล้าเล็กๆ รอดมั่งไม่รอดมั่ง การใส่ปุ๋ยให้ผักเราจะใช้แบบปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเม็ดก็ได้แล้วแต่เราค่ะ ขึ้นอยู่ว่าเรามีอะไรนะตรงนั้นค่ะ ถ้าปุ๋ยคอกเขาจะค่อยๆงามค่ะ ค่อยๆโตไปเขาจะค่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าปุ๋ยเม็ดพวกยูเรียเนี่ยจะงามแบบฉับพลันค่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบค่ะ ใส่ได้หมดค่ะ
ค่ะวันนี้ดูคะน้าต่อค่ะ ที่หลังจากพรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาไป แล้วก็ได้รับน้ำฝนตอนนี้เขาก็กำลังงาม แล้วก็เจออากาศเย็นด้วย เจอน้ำฝนด้วยเมื่อวานก่อนนะ เห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวให้ดูผักคะน้าวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 6 เดือน 11 ตอนนี้ต้นเขาก็กิ่งก้านเขาก็ใช้ได้ค่ะ คงจะเจออากาศหนาวด้วย ก็เลยทำให้ผักโตเร็วเหมือนกัน ร้อนๆหนาวๆ ตอนลงปลูกวันแรกก็ต้นกล้าเขาจะเล็กๆ แต่ก็รอดค่ะ เพราะว่า ตอนที่ถอนกล้าออกมานะ รากเขาจะมีดินติดใช่ไหม พอลงดินปุ๊บแล้วก็ให้น้ำเขา แล้วพอสักพักแล้วก็ให้ปุ๋ย ดูแลเขาก็โตค่ะ แล้วก็เจออากาศหนาวๆ จะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะวันนี้ตัดคะน้าส่งลูกค้าค่ะ ก้านอวบดีนะ โอเคได้แล้วค่ะ ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าต้นก้านเขาอวบดี แล้วก็ใหญ่ด้วย